ผมยอมรับนะครับในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่วันนี้พูดกับพ่อแม่พี่น้องพูดเพื่อที่จะบอกว่าเพื่อไทยในระบอบประชาธิปไตยนั้นทำถูกต้องหมดทุกอย่าง อย่างอื่นไม่ต้องไปฟัง ประธานก็ใจเย็นนะท่านก็กดครั้งที่สองพอกดครั้งที่สองไอ้พวกนี้มันหดมันฮือกันขึ้นไปเลยผมก็ไม่นึกนะครับว่ามันจะถอยเถื่อนสะทุนขนาดนี้นะครับ ผมไม่นึกจริงๆอ่ะ เพราะผมนึกว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นคนดีอ่ะแต่ดูสิครับมันสร้างภาพตัวเองอ่ะนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสร้างภาพตัวเองว่ารูปหล่อและพูดไพเราะแต่แท้ที่จริงแล้วพวกคุณถอยเถื่อนและสะทุนทั้งนั้นนะครับ อันธพาลถอยเถื่อนผมจึงกราบเรียนพี่น้องครับว่านี่คือภารกิจแรกของเราเป็นภารกิจของคนเสื้อแดงแล้วนะครับเพราะว่าระบอบรัฐสภาถูกทำลายทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าหมองเน่าเฟะเสื่อมทรามโดยพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้ว ใช่ ใช่ ใช่
ต่อจากนี้เราจะต้องสู้เวลานี้คนเสื้อแดงต้องผนึกกำลังกันไว้ รวมอกรวมใจกันไว้ไม่สะทกสะท้านต่อปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงใช่ไหมครับพี่น้อง
กลัวฝนไหม เมื่อวานจะมีข่าวเล่าให้ฟัง พรรคประชาธิปัตย์จัดเวทีอยู่ที่นี่เหมือนกันฝนฟ้าตกเหมือนกันแต่พี่น้องที่ฟังประชาธิปัตย์มีอยู่สองร้อยคนครับ
เรายังรักกันเหมือนเดิมใช่ไหม เรายังเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม เอาใจช่วยพรรคเพื่อไทยด้วยนะ รักกันตลอดไปนะ รักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ผมจะบอกให้นายสุเทพอวนพรรคพวก จะได้หายบ้า ถ้าจะมีการชวนนายสุเทพ พรรคเพื่อไทยต้องส่งผมไป เพราะจะชวนพาไปส่งที่เรือนจำพิเศษพลตำรวจนครบาลบางเขนนั่นแหละ ความจริงกำลังปรากฏ ไอ้พวกนี้จึงเดินเล่นเกม อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานนี้บอกว่า คนเสื้อแดง เลิกเป็นโรคขี้ข้าทักษิณได้แล้ว ล้างคนผิด พี่น้องที่รัก เป็นโรคขี้ข้าประชาธิปไตย แต่นายอภิสิทธิ์ คุณเป็นลูกขี้ข้า